คั่วกากกาแฟ ทฤษฎีแม่ แม่ว่า กาแฟถ้าเราชงแล้วปกติมันจะขมมันจะอะไรมันอยู่ที่ความเข้มเอาเวน แม่ดูนะ ไฟอ่อนดูไหนวะ ไฟอ่อน อ่อนอีก อ่าอ่อนมาก อ่าคั่วกากกาแฟ แล้วลองชงดื่มลองชงกิน มึงว่ามันจะมีความเป็นกาแฟเหลือไหม
ไม่
ฮะมึงว่ามันจะเป็นยังไง
มันจะไหม้ เหมือนชา
แต่กูเก่งนะ กูทำให้มันไม่ไหม้ได้
ไม่ มันจะเหมือนชานะ เพราะมันเป็นผงไม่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 
เมื่อกี้คั่วเม็ดไปละ นี่คั่วกาก เนี่ยรับวันคนดูจะได้อะไรจากการดูคลิปไม่มี
ไม่แล้ว
ยังไม่หอมเลยใจเย็นดิ เออถ้าเอากากกาแฟมันไปอัดเป็นถ่านก้อนนี่แม่ง วันวันคนมันกินกาแฟเยอะถ้าไปทำถ่าน ตอนเผามันจะหอมมาวะ
ลองดูดิ
ถ่านย่างอะไรเงี้ย
ลองดู
มันย่างเนื้อมันจะได้กลิ่นกาแฟ
เอาไปหมักไม่ดีกว่าเหรอ
หมักทำไมอะ
อ้าว
หมักเนื้อ
ก็อยากได้กลิ่นกาแฟอยากได้
เอาไปหมักกับเนื้อ
อืม
กลิ่นมันก็คันคอดิ
ล้างออก
ล้าง แล้วไอ้ที่หมักไปอ่ะ
เอาก็แค่เอาออก
เหรอ อ่ะเดี๋ยวลองลอง คราวหน้า หมักอะไรหมักเนื้อนะ
อืม
เราต้องเอากากกาแฟหรือว่าเอากาแฟบด
กาแฟบดสิ
เอากาแฟบดนะ
มันจะได้กินได้ไง
เราต้องเอากาแฟ โคตร โคตรเข้มเหนือนะ กินถ่านหรืออะฮะ
อืม
มันก็มีกลิ่นหน่อยๆแต่กลิ่นอะไรไม่รู้อ่ะ
มันเหมือน ชานะ มันไม่นะ
ยังไม่ค่อยร้อนเลย เนี่ยยัง
ก็เดิมกระทะมันร้อนอยู่แล้ว
ไม่ใช่ตัวเนี่ยตัวกากอ่ะ เดี๋ยวลองชงดูเลยไหม หยุดไปก่อนหยุดไปก่อน เพิ่งเอาขึ้นเมื่อกี้ลืมถ่ายตอนเอาขึ้นวิธีน็อกความร้อน
อย่าเร็วอย่าเร็วช้าช้าหน่อย
เออเพิ่งเอาขึ้นเพิ่งเอาขึ้น วิธีน็อกความร้อนปั๊บนี่ครับ Let's go let's go แต๊ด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 
แป๊บนึงขอตัดขาลวดก่อนหาขาลวดไม่เจอ เอออย่าให้เศษลวดตกลงไปในอะตอมนะครับผมเพราะว่ามันจะทำให้อะตอมคุณเนี่ยสอดน้ำอ่ะดู
เสร็จละ ยี่สิบกรัมเอ้าไม่ขยับเลยตาช่าง
เห็นไหม เนี่ย เห็นไหม แค่นี้เองนะครับ ช่วงนี้แอดใช้ลวดแกนสามพันสี่รอบนะครับผมสวัสดีครับแอดสวัสดีคุณโหน่งกันด้วยนะครับผมสวัสดีคุณโหน่งกันด้วยนะ อ่ะเรามาดูค่าโอห์มกัน ตึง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 
เดี๋ยวนะ อยากจะรู้ว่ากาแฟ คั่ว ชงไปแล้วคั่วอีกรอบนึง จะเป็นจะได้ ไม่มีอะไรฟูขึ้นมาเลย เฮ้ยพอโดนน้ำก็หอมๆอยู่นะ พอแค่นี้พอ ไม่เย็นเลยสี เหมือนไหม เหมือนไม่เย็นเลย กลิ่นไม่มีเลย
มันไหม้ไปหมด
ร้อนเลยเฮ้ย เนี่ย ที่ครัว
อืม ไม่กลิ่นมันไม่
กลิ่นไม่มี
กลิ่นไม่ใช่กาแฟ
กลิ่นไม่มีเลย
ร้อนนะ
รสชาติก็ไม่มีเลย
ก็มันคือชา
ไม่มีกลิ่นไม่มีรส จบ
สรุปคือ
ไม่มีกลิ่นไม่มีรสจบ